หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่10ตอนวางแผนจับกุม แม่ทัพยศจงปิงเมืองเหลียวตงเสวียนฝูต้าถงและเอียนสุยนำกำลังทหารมาถึงนครหลวงหยางหลิงเป็นผู้บัญชาการกำลังทหารทั้งสี่เมืองจึงให้การต้อนรับแม่ทัพยศจงปิงทั้งสี่จากนั้นชักนำมายังห้องเสือดาวแม่ทัพจงปิงเมืองต้าถงสี่ไทยเคยนำทหาร 5,000 ล่วงลึกเข้าทะเลทรายส่วนแม่ทัพจงปิงเมืองเหลียวตงนามหลิวหุยแม่ทัพจงปิงเมืองเสวียนฝูเฮ่อซันฐานแม่ทัพจงปิงเมืองเอียนสุยฟ่งลั่วล้วนเป็นแม่ทัพอายุระหว่าง 30 ถึง 40 ปีทุกคนสวมหมวกใส่ชุดเกราะท่วงท่าหน้าเกรงขามทั้งสี่ติดตามหยางหลิงที่สวมชุดเกราะเงินมาถึงห้องเสือดาวทั้งหมดแสดงความเคารพของทหารเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทอดพระเนตรพบว่าแม่ทัพทั้งสี่ล้วนองอาจ ทรงโสมนัสยินดียิ่งรับสั่งต่อหยางหลิงว่าทหารชายแดนผ่านการสู้รบอาบเลือดต่างกับกำลังทหารรักษานครหลวงจริงๆข้าจะขนานนามท่านเป็นสี่กองกำลังนอกหยางชิงรับตำแหน่งผู้บัญชาการศึกหยางหลิงรับพระราชกระแสพลางก็ปลายตาบอกใบ้ต่อสี่ไทยสี่ไทยจึงสืบเท้าออกไปคุกเข่าลงข้างหนึ่งกล่าวเสียงกังวานว่าเฉินแม่ทัพจงปิงเมืองต้าถงสี่ไทยเฉินเห็นฝ่าบาทบัญชาการสามทัพใช้คนน้อยเอาชนะพวกมากจึงขอทูลเชิญฝ่าบาทเป็นผู้บัญชาการใหญ่ของสี่กองกำลังนอกเฉินขออุกอาจเป็นศิษย์ของเจ้าชีวิตหลิวหุยเฮ่อสันฐานกับฟ่งลั่วตอนแรกงงงันวูบจากนั้นคุกเข่าตามกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันว่าฝ่าบาทองอาจกล้าหาญเฉินทั้งหลายขอเป็นศิษย์เจ้าชีวิต หยางหลิงก็น้อมกายกล่าวว่าฝ่าบาทนิยมวิชาบูศึกษาตำราพิชัยสงครามบวกกับประสบการณ์สู้รบของแม่ทัพชาญศึกทั้งหลาย ต้องสร้างสี่กองกำลังนอกเป็นทัพเหล็กกวาดพิชิตไปทั่วแผ่นดิน เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงสดับจนสมนัตยินดียิ่ง ให้ฮ่องเต้รับลูกศิษย์หรือแม่ทัพเหล่านี้ล้วนน่าเกรงขาม วันหน้าสร้างผลงานการสู้รบทุกคนทราบว่านี่เป็นแม่ทัพบูที่ฮ่องเต้ทรงฝึกอบรมขึ้นมานับเป็นเกียรติถึงเพียงไหนดังนั้นตรัสว่าตกลงข้าแต่งตั้งหยางชิงเป็นเว่ยอูเจียงจวินแม่ทัพฤทธาช่วยเหลือข้าบัญชาการทหารชายแดนทั้งสี่ส่วนข้าอวยยศตัวเองเป็นเว่ยอูต้าเจียงจวินจอมทัพฤทธา <laughs> จากนั้นทรงตบโต๊ะทรงพระอักษรรับสั่งว่าพวกเราให้ขันทีวี่มาเจี้ยนเหมียวขุยเร่งจัดสร้างป้ายงาช้างให้มีขนาดใหญ่ที่สุดสลักคำว่าจอมทัพฤทธาพระราชทานให้กับแม่ทัพสี่กองกำลังนอก ทั้งให้ขันทีซื่อหลี่เจี้ยนมีราชโองการอนุญาตแม่ทัพทั้งสี่มีสิทธิ์ขี่ม้าในวัง ซีไทยกับพวกทั้งสี่พอฟังอดฝืนยิ้มไม่ได้ที่แท้ฮ่องเต้ทรงอนุญาตให้ขี่ม้าในวังถือเป็นพระมหากรุณาแต่ก็มีกฎข้อหนึ่งคือผู้ใดอนุญาตต้องถวายม้าดีให้กับฮ่องเต้ปีละหนึ่งตัว แม่ทัพทั้งสี่ล้วนออกรบทัพจับศึกต่างกับหยางหลิงที่อยู่ในวังไม่จำเป็นต้องมีสิทธิพิเศษนี้ม้าที่ถวายให้กับฮ่องเต้ก็ต้องพ่วงพีสูงใหญ่ดูท่าหลังจากนี้อย่าลืมถวายม้าชั้นดีให้กับฮ่องเต้ปีละหนึ่งตัวทั้งสี่กล่าวขอบพระทัยฮ่องเต้ขันทีน้อยทูลถามว่าฝ่าบาทจอมทัพฤทธามีชื่อเรียงเสียงใดนี่ต้องสลักชื่อบนป้ายงาช้างเจิงเต๋อฮ่องเต้ตรัสโดยไม่ขบคิดว่าสลักว่าจูจูจูเป็นแท้ของฮ่องเต้ต้าหมิงจากนั้นค่อยดำริว่าพระนามฮ่องเต้มีข้อห้ามไม่อาจใช้คำจูโฮ่เจ้าจึงกรอกพระเนตรแล้วตรัสว่า เมื่อข้ามีไอ้ชิงทั้งหลายแผ่นดินต้าหมิงต้องสถาพรนับหมื่นปีข้าจะตั้งชื่อว่าใช่แล้วตั้งชื่อว่าจูซิ่วอายุวัฒนาให้บอกต่อเหมียวขุยตามนั้นขันทีน้อยสะดุ้งเฮือกที่แท้จอมทัพฤทธาผู้นี้เป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบันสร้างความแตกตื่นจนกระทั่งลมยังไม่กล้าผายออกมา รีบรุดออกไปถ่ายทอดราชโองการเจิงเต๋อฮ่องเต้ตรัสคำว่าจูซิ่วจูซิ่วจากนั้นตรัสต่อหยางหลิงว่าหยางชิงปีนี้ย่างเข้าไว้สวมหมวกไม่ทราบมีชื่อรองเท้าหรือยังซึ่งหมายถึงบุรุษสมัยโบราณพออายุ20จะประกอบพิธีสวมหมวกเป็นความหมายว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วหยางหลิงรีบกล่าวว่า ยังไม่เฉินเตรียมขอจางต้าเสวียซื่อหรือเจียวเก๋อเหลาตั้งชื่อรองเท้าสักชื่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าข้าตั้งให้เธอให้เรียกว่าว่านเหนียนหมายถึงหมื่นปีข้าเรียกว่าจูซิ่วท่านเรียกว่าว่านเหนียนรวมกันเป็นจูซิ่วว่านเหนียนอายุวัฒนาหมื่นปี <laughs> หยางหลิงกล่าวด้วยความละอายว่าฝ่าบาทเฉินจำได้ว่ามีนักกวีชื่อหยางว่านเหนียนเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสว่าหยางว่านเหนียนยุคต้าสองเป็นนักกวีหยางว่านเหนียนยุคต้าหมิงเป็นแม่ทัพผิดแผกแตกต่างกันหยางหลิงอับจนปัญญากล่าวกับซีไทยและพวกทั้งสี่ว่าเจียงจวินแม่ทัพ ทั้งสี่ล่าถอยไปก่อนเรามีเรื่องลับคิดหาลือกับฝ่าบาทซีไทยกับพวกทั้งสี่ถวายบังคมทูลลาออกไปสร้างความฉงนพระทัยแก่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสถามขึ้นว่า เรื่องอันใดจึงระมัดระวังถึงเพียงนี้หยางหลิงยังกราบทูลขอให้ขันทีน้อยที่ยืนอยู่ด้านหลังเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ ทั้งสองล่าถอยไปด้วยค่อยลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่าฝ่าบาทมีเรื่องราวเกี่ยวพันถึงคนใกล้ชิดกับฝ่าบาทหากทั้งสองบังเกิดจิตคิดร้ายอาจกระทบถึงความปลอดภัยของฝ่าบาท เฉินไม่กล้าไม่กราบทูล ฮ่องเต้ต้าหมิงความจริงสวมรอยเป็นกุบไลข่านแต่แล้วเปลี่ยนพระทัยกลายเป็นจอมทัพฤทธาจูซิ่วแทน เจียอุยซิวหัวยืนอยู่ใต้ร่มไม้มองดูเหล่าไพร่พลหรือกระโจมขนย้ายออกไป แปลสภาพเป็นค่ายทหารแห่งหนึ่งทั้งไล่ขันทีนางกำนันทั้งหมดกลับไปยังวังหลังซิวหัวฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ฮ่องเต้ซุกซนคิดเป็นเจียงจวินท่านแม่ทัพอย่างนั้นครั้งต่อไปปลอมเป็นอะไรเจียหวี่หัวเราะคิกคักแล้วกล่าวว่า <laughs> ปลอมเป็นหัวหน้านิกายศักดิ์สิทธิ์คงน่าเล่นไม่น้อยพวกเราเป็นสนมเซียนปลนิบัติเทียนซือมหาคุรุปลอมซิวหัวถลึงตาใส่ปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าระวังเผยพิรุธฝ่าบาทเหลวไหลไปแล้วกระทั่งขันทีนางกำนันยังขับไล่ไปทั่วทั้งสวนเสือดาวมีแต่กำลังทหารอย่างนั้นพวกเราใหญ่ไม่ใช่ขาดการติดต่อกับภายนอกหรือ เจียอุยกล่าวว่า เจียเจียไม่ต้องเป็นห่วงเจี้ยวจูท่านหัวหน้านิกายมากมีฤทธาต้องหาทางส่งคนเข้ามาพลันเห็นนายทหารชั้นผู้น้อยนายหนึ่งแบกเสาธงต้นหนึ่งเข้ามาปักลงกับพื้นจากนั้นใช้เชือกผูกมัดเสาธงติดกับลำต้นไม้ แล้วยกมือทำท่าประการหนึ่งสิวหัวชมดูจนฉุกใจคิดแซงเป็นยกมือตกแต่งดอกไม้มุกที่จอนหูพลางก็กำมือโต้ตอบกลับไป นายทหารชั้นผู้น้อยนั้นมีหน้าตาหล่อเหลาอายุ20เศษพลันเดินเตร็ดเตร่เข้ามากล่าวเบาๆว่าอริยเมตไตรยจุติปกครองโลกล่าพบหน้าซิวหัวหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า <laughs> พุทธองค์ปัดเป่าทุกเข็นเมตตาส่งเสริมร้อยชาติภพ หนูเจียนับถือพุทธะกวนแหย่ซึ่งเป็นคำยกย่องนายทหารท่านนี้ก็นับถือพุทธะหรือ นายทหารชั้นผู้น้อยนั้นพอฟังก็กล่าวเบาๆอีกหลายคำสิวหัวค่อยคลายความสงสัย กล่าวด้วยความยินดีว่าพวกท่านยอดเยี่ยมยิ่งฮ่องเต้เพิ่งสับเปลี่ยนผู้คนในสวนพวกท่านก็มาแล้วที่ส่งท่านมาเป็นต้าฝ่าซือธรรมบาลใหญ่หรือนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นตาทอประกายวูบกล่าวว่าแม่นางพูดถูกคำเดียวในจำนวนนี้มีคำว่าต้าหมายถึงใหญ่เจียอุยกล่าวว่ามีคำว่าต้าหรือว่าเป็นต้าเศร้าจูซึ่งหมายถึงนายน้อยคนโตมันมาถึงนครหลวงแล้วนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นพลันยิ้มออกมากล่าวว่าไม่ใช่ต้าเศร้าจูเป็นต้าเจียงจวินแม่ทัพใหญ่เป็นแม่ทัพใหญ่โย่จู้กัวมังกรพยัคฆ์หยางต้าเจียงจวินเจียอุยใจหายวาบ เพิ่งอ้าปากขึ้นนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นก็จี้นิ้วใส่ตำแหน่งใต้ราวนมของนาง3 นิ้ว ปากก็กล่าวว่าขอล่วงเกินขออย่าได้ฟ้องร้องฝ่าบาทเจียหวี่ลืมตาโพลงร่างอ่อนระทวยล้มลงสิวหัวตื่นตระหนกยิ่งดีดตัวไปเบื้องหน้าคล้ายคิดช่วยเหลือเจียอุยแต่พอขยับตัวก็หยุดร่างเอาไว้คล้ายคิดหลบหนีไปนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นเลื่อนมือมายังหว่างเอวในเสียงดังกระหึ่มมันชักกระบี่อ่อนยาว3 เชี้ยออกมาเล่มหนึ่ง ยกกระบี่ชี้เฉียงขึ้นฟ้ากล่าวขึ้นว่าแม่นางเป็นคนชาญฉลาด สมควรทราบว่าต่อให้ท่านติดปีกก็อย่าคิดหมายโบยบินออกจากสวนเสือดาวแห่งนี้ ซิวหัวเหลียวซ้ายแลขวาเห็นเหล่าไพร่พลที่เมื่อครู่วุ่นวายกับการตั้งค่ายต่างชักดาบจากฝักปลดคันธนูพาดลูกศรต่อให้โบยบินขึ้นฟ้าชำแรกลงดินก็หนีไม่พ้นถึงกับหน้าซีดเผือดลงนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นเห็นนางไม่มีความคิดหลบหนีจึงสอดกระบี่คืนฝักประสานมือกล่าวว่าศิษย์สำนักอูตังต้านโถค่ายเนยชางอูฮั่นเชาขอให้แม่นางงอมือรับการจับกุมหยางหลิงในเครื่องแบบนักรบนั่งบนเก้าอี้ขมวดคิ้วพลางแล้วกล่าวว่าเช่นนี้ถือว่าเลิกราหรือ หลี่ตงหยางฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทใจอ่อนเกินไปห้ามมิให้ลงทัณฑ์ทรมานแม่นางทั้งสอง ทั้งไม่ควบคุมตัวอย่างเข้มงวด กลับเปิดโอกาสให้พวกนางฆ่าตัวตาย กรมความมั่นคงแผ่นดินกลับสำนักฝ่ายในตรวจสอบประวัติของพวกนางพบว่าเป็นคนในคณะกายกรรมที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหนันชางอยู่ในคณะกายกรรม7 ปีตอนหนิงอ๋องจัดงานวันเกิดให้กับอ๋องเฟยพระชายาได้เดินทางมาอวยพรวันเกิดเป็นที่นิยมชมชอบของหนิงอ๋องประจวบกับหนิงอ๋องกำลังจัดเตรียมของขวัญให้กับฝ่าบาททราบว่าระหว่างนี้ฝ่าบาทยังเป็นไทจือโปรดปรานการแสดงกายกรรม จึงส่งคณะกายกรรมนี้มายังนครหลวงขณะที่หนิงอ๋องส่งคนมาวิ่งเต้นขอให้ฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามหยางถิงเหอก็ได้รับของขวัญจากหนิงอ๋องมิหนำซ้ำถึงแม้ตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าเจียอุยซิวหัวเป็นสาวกนิกายนีเลอร์แต่สาวกนิกายนีเลอร์สามารถแทรกซึมเข้ามาจากทุกหนทุกแห่งย่อมสามารถใช้หนิงอ๋องเป็นกระดานกระดกส่งคนมาถึงข้างพระองค์ฮ่องเต้หยางถิงเหอเห็นว่านิกายนีเลอร์คิดก่อกบฏล้มล้างราชวงศ์ตระกูลจูต่อให้หนิงอ๋องคิดกบฏก็ไม่ร่วมมือกับนิกายนีเลอร์ดังนั้นกล่าวเสริมว่าดูท่านิกายนีเลอร์ทราบว่าพวกนางจะถูกส่งตัวมายังนครหลวง จึงวางแผนให้พวกนางยั่วยวนฮ่องเต้หนิงอ๋องมีความผิดฐานขาดความสังเกตแต่ยังไม่สามารถใช้ความผิดข้อนี้ลงโทษหนิงอ๋องเจียวฟางเห็นหยางหลิงมีสีหน้าขุ่นข้องใจจึงกล่าวเกลี้ยกล่อมว่าไถ่เท้าเราหารือกับต้าเสวียซื่อทั้งสองต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ควรแตะต้องหนิงอ๋องผู้ครองแคว้นอ๋องทั้งหลายประจำอยู่ตามเมืองใหญ่หากเกิดลมพัดใบไม้ไหวจะลุกลามใหญ่โตดูจากร่องรอยทั้งหมดหนิงอ๋องก็เป็นผู้เสียหายหาทราบระแคะระคายไม่หยางหลิงพอฟังคำอธิบายของมันก็ล่วงรู้ข้อกลิ่งเกรงของต้าเสวียซื่อทั้งสามนับแต่โบราณกาลมาการริดรอนอำนาจอ๋องผู้ครองแคว้นล้วนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ยกตัวอย่างการก่อวอร์ดของอ๋องทั้งเจ็ดสมัยราชวงศ์ฮั่น ยังมีเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ ตัดลดอำนาจของพระอาจนเป็นเหตุให้พระองค์ถูกโค่นลงจากบัลลังก์ เรื่องนี้กระทบถึงทั้งประเทศ หากเพียงอ้างว่าหญิงสาวทั้งสองใช้รหัสโต้ตอบกับนิกายนีเลอร์ หนึ่งนั้นไม่มีพยานสองไม่มีหลักฐานหญิงสาวทั้งสองฆ่าตัวตายแล้วไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างลดอำนาจอ๋องผู้ครองแคว้นได้ ราชสำนักจะอย่างไรมิใช่ยุทธจักรเมื่อเกิดความขัดแย้งก็โถมเข้าเข่นฆ่านึกถึงตอนนี้หยางหลิงค่อยเยือกเย็นลงถามว่า อย่างนั้นเรื่องนี้จะคลี่คลายอย่างไรหลี่ตงหยางกล่าวว่าเมื่อครู่พวกเราทั้งสามเข้าเฝ้าฝ่าบาท ถ่ายทอดความคิดของพวกเราฝ่าบาททรงเห็นด้วยมีพระราชกระแสให้ตำหนิหนิงอ๋อง คาดว่าอีกไม่นานหนิงอ๋องคงทำหนังสือมาขออภัยโทษ ยังมีหลิวกงกงเสนอให้ฝ่าบาทฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามของหนิงอ๋อง ฝ่าบาทไม่อนุมัติแต่มีราชโองการให้ฐานที่มั่นหนันชางจั่วเว่ย ขึ้นตรงต่อหนิงอ๋องหลังจากเกิดเรื่องนี้ก็จัดม้าเร็วไปเรียกราชโองการกลับมา หยางหลิงผงกศีรษะกล่าวว่าต้าเสวียซื่อทั้งสามมองการไกลเราไม่อาจเปรียบเทียบได้หลี่ตงหยางยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ายังคงเป็นใต้เท้าตูตื่นตัวสาวกหญิงนิกายนีเลอร์ทั้งสองอยู่ข้างกายฝ่าบาทเป็นเวลานานความคิดปลงพระชนตอนนี้พวกเราทราบเรื่องล้วนแตกตื่นจนหลั่งเหงื่อโทรมกายจากนั้นบอกกล่าวว่านายพรานเมืองชิงโจออกล่าสัตว์ร้ายให้กับราชสำนักมีคนถูกสัตว์ร้ายกัดตายราชสำนักหาได้ปลอบขวัญไม่ จนนายพราน300กว่าคนทำการประท้วงตนเองเตรียมหารือกับขุนนางซั่งซูกรมทะเบียนราษฎร์กับกรมราชทัณฑ์ให้ส่งคนไประงับเหตุโดยเร็วหยางหลิงรับทราบแล้วส่งต้าเสวียซื่อทั้งสามออกจากห้องพักผ่อนภายในวังตนเองก็เดินทางมาเฝ้าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เห็นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เปลี่ยนเป็นฉลองพระองค์ชุดเกราะเต็มยศทั้งเร่งตรวจทานหนังสือกราบทูลจนแล้วเสร็จจากนั้นชักชวนหยางหลิงไปฝึกทหารชายแดนทั้งสี่ด้วยกันหลายวันนี้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้โปรดการทำสงครามสู้รบภายใต้การชี้แนะของแม่ทัพจงปิงทั้งสี่ ความสามารถในการรบทัพจับศึกของฮ่องเต้หนุ่มจึงรุดหน้าอย่างรวดเร็วพระองค์ทรงทราบว่าการบัญชาการศึกไม่รวบรัดเช่นตอนนำทัพออกรบ จึงทรงศึกษาตำราพิชัยสงครามเพิ่มเติมทั้งเบิกตัวแม่ทัพเก่าสังกัดกรมกลาโหมกับสำนักอู่จวินตูตูฝูมาบรรยายสรุปเพิ่มเติม ระหว่างนี้ชาวบ้านทั่วไปเพียงทราบว่ามีทหารชายแดน4เมือง มาซ้อมรบที่ชานเมืองโดยมีจอมทัพจูซิ่วกับแม่ทัพหยางหลิงเป็นผู้บัญชาการศึก แต่หารู้ไม่ว่าจูซิ่วคือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทอดพระเนตรพบว่าชาวบ้านชุมนุมอยู่ข้างทางชะเง้อคอมองดูจึงรับสั่งต่อหยางหลิงว่าข้าเห็นชาวบ้านเหล่านี้ก็เบิกบานใจยิ่งหากสวมชุดมังกร ชูกลดแผลเหลืองอยู่เหนือศีรษะตลอดรายทางคงเห็นแต่ผู้คนหมอบกราบเผยเห็นส่วนศีรษะกับแก้มก้นแล้ว หยางหลิงรับฟังจนหัวร่อออกมาเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสอีกว่าวันนี้การซ้อมรบแล้วเสร็จก่อนเวลายังเช้าอยู่ข้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าติดตามท่านกลับบ้านไปพบกับเซียนเอ๋อเถอะ วันเวลาที่ผ่านมาทุกครั้งที่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพบกับถังอี้เซียนพบว่าน้ำเสียงและแววตาของนางต่างจากการก่อนบางครั้งแสดงความนุ่มนวลอย่างไม่มีเคยพบมาก่อนบางคราคล้ายมีความในใจหนักอึ้งแต่ก็ถ่ายทอดความเป็นสตรีออกมาสร้างความหวานชื่นแก่พระองค์ฮ่องเต้หนุ่มทรงทราบว่าถังอี้เซียนบังเกิดจิตปฏิพัทธ์ต่อพระองค์นับเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งพลางกวาดพระเนตรผ่านชาวบ้านข้างทางแต่แล้วทรงสถานขึ้นคราหนึ่งหลังสายบังเหียนดึงม้าทรงไว้เมื่อฮ่องเต้หยุดม้าไพร่พลทั้งหน้าหลังนับพันก็หยุดตามหยางหลิงกวาดตาไปยังข้างทางพลอยตะลึงลานกับที่เห็นถังอี้เซียนหานโย่เหนียงมาเหลียนเอ๋อเหล่าหญิงงามยืนอยู่ข้างทางหยางหลิงต้องลอบคล่ำครวญในใจ คนในครอบครัวของมันล้วนรู้จักเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ มีแต่ถังอี้เซียนยังไม่ล่วงรู้ศักฐานะของพระองค์เห็นระหว่างนี้ทั้งสองผูกสมัครรักใคร่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้เตรียมเปิดเผยศักฐานะที่แท้จริงออกไปไหนเลยจะคาดถังอี้เซียนมองดูเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ที่ทรงสวมหมวกเงินชุดเกราะเงินข้างบั้นพระองค์สะพายดาบประทับนั่งบนม้าขาวสีหน้าปราศจากความขุ่นเคืองแม้แต่น้อยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ต้องเหลียวพระพักไปยังหยางหลิง เป็นเชิงขอความช่วยเหลือหยางหลิงเงียบงันชั่วขณะพลันยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า อี้เซียนเมื่อชมชอบนายทหารยศเซี่ยวเว่ยนายหนึ่ง อย่างนั้นที่ชมชอบไม่ใช่เครื่องแบบเซี่ยวเว่ยเซี่ยวเว่ยผู้นี้เป็นแม่ทัพหรือเป็นฮ่องเต้แล้วจะเป็นไรจะช้าเร็วต้องบ่งบอกฝ่าบาทบอกต่ออี้เซียนอย่างตรงๆเถอะ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้หันพระพักกลับไป พบว่าถังอี้เซียนมองดูพระองค์ดวงตาทอแววอ่อนโยนชนิดหนึ่งจึงทรงเกิดความกล้าหาญกระตุ้นม้าถึงข้างกายถังอี้เซียนตรัสว่า เซียนเอ๋อเราคือดวงตาถังอี้เซียนปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่งแล้วถามว่า ท่านเป็นใครเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตัดสินพระทัยรับสั่งดังๆว่าข้าคือ ฮ่องเต้ต้าหมิงจูโฮ่เจ้า พอรับสั่งออกไปทรงเกิดความปลอดโปร่งขณะเดียวกันพระทัยก็เต้นระทึกขึ้นมาอี้เซียนใช่โทษว่าพระองค์หลอกลวงนางหรือไม่ถังอี้เซียนย่อกายลงกราบกรานกล่าวว่า หมินนีถังอี้เซียนขอถวายบังคมขอพระองค์มีพระชนมายุหมื่นปี เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงเกิดความผิดหวังพระหัตถ์ที่ยื่นออกค้างอยู่กลางอากาศ ถังอี้เซียนลุกขึ้นช้าๆกล่าวเบาๆว่า ในใจอี้เซียนยังหวังว่าท่านคือหวงเซี่ยวเว่ยเป็นเสี่ยวหวงหวงน้อยที่ร่วมแต่งเพลงสังหารชายแดนท่อนหลังกับข้าพเจ้าจนจบเพลง เจิ้งเต๋อฮ่องเต้โสมนัสยินดียิ่งตรัสขึ้นว่าเราคือเสี่ยวหวงยามอยู่เบื้องหน้าท่านเราเป็นเสี่ยวหวงตลอดไปเป็นเสี่ยวหวงที่ชมชอบท่านไม่ใช่เจ้าชีวิตของท่านพลางก็ยื่นพระหัตถ์ออกไปรับสั่งต่อถังอี้เซียนว่า ขึ้นม้ามา หานย่นเหนียงกับเสวี่ยหลี่เหมยผลักดันนางคลาหนึ่งถังอี้เซียนลังเลเล็กน้อยแล้วยื่นมือน้อยๆออกไปเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงกุมไว้ฉุดดึงนางขึ้นบนม้าทรง จากนั้นใช้พระบาทหนีบท้องม้า รับสั่งว่าออกเดินทางหมาขาวสูงใหญ่ก็ตะกุยเท้าทั้งสี่ไปยังเบื้องหน้า ลมชุนเทียนปะทะพระพักตร์พระองค์ปลอดโปร่งโล่งอุราเหล่าราชองครักษ์ต่างพากันหลบไปสองฟากข้างเปิดทางสายหนึ่งให้ผ่านไปเจิ้งเต๋อฮ่องเต้โอบเอวอ่อนแอนของถังอี้เซียน ทรงม้าถึงหน้าประตูอู่เหมินตรัสว่า ท่านไม่เคยมายังที่นี้มาก่อนกระมัง ที่เบื้องหน้าเป็นประตูอู่เหมิน ถังอี้เซียนมองดูประตูวังสีแดงเข้มกับกำแพงวังสีเหลืองทองส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่าประตูปิดสนิทอยู่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสว่าใช่แล้วประตูหลักบานนี้น้อยครั้งจะเปิดออก มีเพียงบุคคลสามประเภทที่สามารถใช้ประตูบานนี้ผ่านเข้าวัง ถังอี้เซียนกล่าวด้วยความสงสัยใจอยากรู้ว่า เป็นผู้ใดเจิ้งเต๋อฮ่องเต้พอพลั้งพระโอษฐ์ออกไปก็นึกเสียพระทัยได้แต่ตรัสว่าหนึ่งคือฮ่องเต้มีแต่ฮ่องเต้จึงจะใช้ประตูหลักบานนี้เข้าวัง หนึ่งคือฮองเฮาครั้งแรกที่ถูกหามเข้าวังจะผ่านประตูบานนี้ ยังมีบัณฑิตที่ผ่านการสอบหน้าบัลลังก์ทุก3 ปีครั้งได้แก่จอหงวนปาเยี่ยนและถันหัว ถังอี้เซียนทอดถอนใจกล่าวเสียงอ้อยอิงว่า ราชองครักษ์ที่เฝ้าประตูมองดูพวกเราอยู่พวกเรากลับกันเถอะเจิ้งเต๋อฮ่องเต้พอสดับเสียงทอดถอนใจของนาง พระทัยพลันร้อนวูบกระชับพระหัตถ์ ที่โอบเอวของนางกว่าเดิมรับสั่งว่าเราจะนำท่านเข้าไปชมดู พระองค์ทรงม้าถึงหน้าประตูอู่เหมินรับสั่งดังๆว่าเปิดประตูวังหัวหน้าราชองครักษ์ย่อมจดจำฮ่องเต้องค์ปัจจุบันออกรีบออกคำสั่งคำหนึ่งประตูวังอันใหญ่โตจึงเปิดออก เห็นราชวิถีอันกว้างขวาง สะพานจินซุยที่สะอาดสะอ้านตำหนักไท่เหออันระโหฐานปรากฏที่เบื้องหน้าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้บังคับม้าข้ามธรณีประตูเข้าไปสร้างความแตกตื่นใจแก่ถังอี้เซียนจนกล่าวว่าทำอะไรรีบปล่อยข้าพเจ้าลงเช่นนี้ไม่ดีนักเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่สนพระทัยส่งม้าไปตามราชวิถีข้ามสะพานจินซุยผ่านประตูไท่เหอ ทรงยกแส้ม้าชี้ชวนถังอี้เซียนชมดูสถานที่ภายในวังถังอี้เซียนเมื่อมองรอบข้างทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ช่างละโหฐานจริงๆ แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ชมชอบที่นี้เสี่ยวหวงข้าพเจ้าไม่ต้องการพักอยู่ที่นี้ข้าพเจ้าใช่อุกอาจไปหรือไม่ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาแล้วตรัสว่า <laughs> ข้าก็ไม่ชมชอบอยู่ที่นี้มา พวกเราไปทั่วทั้งแผ่นดินมีแต่ฮ่องเต้ไม่มีโอกาสผ่านเติงเคอใหญ่ซึ่งหมายถึงการสอบบัณฑิตเข้าเป็นขุนนาง อย่างนั้นไหนเลยไม่จัดพิธีเติงเคอน้อยหมายถึงการตกแต่งภรรยา ข้าจะจัดเกี้ยวใหญ่8คนหามแต่งท่านเข้ามา ห้องเสือดาวจะเป็นบ้านของพวกเราอีก2 ปีเราจะสร้างบ้านที่เมืองต้าถงรับบิดามารดาเลี้ยงของท่านไปอยู่อาศัยบางครั้งพวกเราจะไปยังที่นั้นส่วนวังหลังนี้ พระองค์ทรงยกแส้ม้าชี้ไปยังราชองครักษ์ขันทีนางกำนันที่คุกเข่าโดยรอบรับสั่งขึ้นว่าผู้คนทั้งแผ่นดินยึดถือว่าที่นี้เป็นสถานที่วิเศษ มีแต่เราท่านจึงไม่แยแสเหลือบแลดังนั้นยกวังหลังนี้ให้พวกมันอยู่อาศัยนอกวังจึงเป็นบ้านของพวกเรารอจนพวกเรากำเนิดบุตรหากว่ามันไม่ชมชอบเราก็ไม่บังคับให้พวกมันอยู่ที่นี้ถังอี้เสียนหน้าแดงสดใสร้องเผยกล่าวว่าผู้ใดคลอดบุตรกับท่านหน้าไม่อายนักเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพระสวนดังๆบังคับม้าหันหัวกลับเลียบราชวิถีออกจากประตูวัง กุนซือของหลิวจินนามจางเหวินเมียนรีบรุดออกมาต้อนรับหลิวจินน้อมคำนับเรียกหาว่า หลิวกง หลิวจินยื่นหน้าออกจากเกี้ยวกล่าวว่าเรียกหาเราออกจากวังมีเรื่องใด จางเหวินหมิน น้อมกายติดตามหลิวจินเข้าห้องโถงค่อยรายงานว่าเสวียเซินซึ่งเป็นคำเรียกตนเองเป็นนักเรียน รับคำสั่งหลิวกงสะสางข้าวของขันทีซือหลี่เจี้ยนหวังเวี่ยกับพวกทิ้งไว้พบเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งใช้ย้ายหยางหลิงออกจากนครหลวงได้พลางล้วงของสิ่งหนึ่งออกจากในแขนเสื้อประคองส่งให้หลิวจินรับมาอ่านดูมันไม่มีความรู้สักเท่าใด ดีที่อ่านเข้าใจพออ่านจบต้องขมวดคิ้วถามว่าสูอ๋องเป็นความจริงหรือจางเหวินเมียนหัวเราะเฮอะฮะแล้วกล่าวว่า <laughs> สนใจใยกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จต่อให้เป็นเรื่องโคมลอยเมื่อเสนอขึ้นไปถือเป็นความจงรักภักดีของหลิวกงเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอ๋องผู้ครองแคว้นฝ่าบาทต้องส่งขุนนางที่ไว้วางใจไปสืบเสาะ นอกจากหยางหลิงแล้วยังมีตัวเลือกอื่นหรือ หลิวจินพอฟังต้องแหงนหน้าหัวเราะดังๆออกมา
สวงสวงวะ